วันนี้เป็นวันที่แปดตุลาคมสองพันห้าร้อยสามสิบสามท่านบุอ่านและท่านบุ้ฟังจะสังเกตได้ว่าการบันทึกเสียงเพื่อให้พระทำเป็นหนังสือไม่ติดต่อกันท่าน,นี้ก็เพราะว่าร่างกายไม่สบายเป็นระยะระยะไหนป่วยมากระยะไหนก็หยุดวันนี้พอมีแรงขึ้นมาบ้างก็ขอทําต่อเล่มที่สิบแปด เป็นว,ว่าในระหว่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทควจะทราบว่าตอนออกกลางโดยเฉพาะอย,อย่างยิง่งอัลเบอเซียกำลังจะเกิดสงครามจากอิรักกับหลายประเทศร่วมกันคือิรักฝ่ายหนึ่งกับหลายประเทศฝ่ายหนึ่งถ้าจะเปรียบเทียบกันก็นคล้ายๆกับสงครามโลกครั้งที่สอง คือเยอรมันอิตาลีญี่ปุ่นฝ่ายหนึ่งอเมริกาอังกฤษทั้งฝรั่งเศสอีกหลายประเทศร่วมกันแต่ว่าสงครามคราวนี้จะเกิดหรือไม่เกิดอันนี้ก็ทราบไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าต่างคนต่างก็ต่างท่าต่างทนต่างก็เตรียมพร้อมที่จะรงมือซึ่งกันแล้วกันแ้าคำนายกรก็จะมมียากรว่าจะมีสงครามหรือไม่ แต่้ว่ามีหนังสือเด่มหนึ่ง<ๆ>เขาให้ชื่อว่าชื่อบุตรดาแล้วไปศาสตร์นะอ,อ๋อนัตราดาบุตรนัตราดาบุตรนะเขาสงครามร่วหน้าไว้ถึงสองพันปีโดยเฉพาะอย่างยิ่งปีนี้ปีคริสตศักราชหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบจะเป็นปีเกิดสงครามโลกครั้งที่สาม แล้วก็สงครามโลกครั้งที่สามนี้จะเป็นสงครามที่มีความร้ายแรงมากแต่ความจริงหนังสือที่อาตมาก็ไม่ได้อ่านเขาให้มาเม่นการอ่านผ่านไปนิดเดียวแล้วก็เขาบอกว่าประเทศอเมริกาอาจจะถูกระบริดิวเคลร์แล้วก็จะมีเหตุการณ์ร้ายต่างๆเกิดขึ้นรงความแล้วเป็นสงครามทำลายศาสนาใน,นระหว่างศาสนากับศาสนา คือคืาวโษณาคริกกับศาษณาอิสลามเพราะว่าอย่างนั้นนะตามในหนังสือว่าและตามมีคนบอกอัตมาก็มันอ่านชัดตอนนี้เรื่องของดาบุตรเรื่องอะไรไม่แน่เรื่องของดาบุตรเนี่ดาบุตรนี่เขาพูดไว้จะแน่นอนขนาดไหนก็เรื่องของเขาสําหรับพวกเราบรรดาท่านพุทธบริษัท ในฐานะที่เป็นพุทธศักดิยบุตรพุทธจนินรตเป็นลูกของราพระพุทธเจ้า <c oughs> แล้วก็มาดูคำพยากรของพระพุทธเจ้าบ้างพระพุทธเจ้าทรงพยากรณไว้กับพระอนุร,า,รานันทะด,ดูก่อนอนนน์ก่อนกึ่งพุทธกาลสิบห้าปีจะเกิดการไล่แรงจะมีการรบราข้าวฟันซึ่งกาาันกันคุณเหล็กจะตกจากอากาศ ไฟจะลงมาจากอากาศจะเผาสารให้ประชาชนบุคคลให้พินาศจ,จะมีการล้มตายซึ่งาการเปน็นมากแต่ว่าอานันทะดูก่อนอนอนลก่อนกึ่งพุทธกาลสิบห้าปีมันจะถือว่าเป็นการไล่แรงนัก,นกยังหาไม่ได้หาได้ใหม่ทั้งนี้ก็เพราะว่าหลังกึ่งพุทธกาลไปแล้วอานันทโด็ก่อนอนอนล จะมีการจะมีความร้ายแรงมากกว่าก่อนคือพุทธกาลก่อนเกอพุทธการมากยักษ์ยักษ์นอกพระศาสนาจะรบราคิดเราจะรบราข้าวฟันซึ่งกันละกันจยักษ์นอกพระศาสนานะไม่ว่ายักษ์นอกพุทธศาสนาเนี่ยหมายถึงคนที่ไม่เคารพพระพุทธศาสนาจะรบราข้าวฟันซึ่งกันละกัน แต่ต่างก็ฝ่ายจะล้มตายกันฝ่ายละมากๆสมณทีพราหมณจะล้มตายจะตายไปฝ่ายละครึ่งจริงจะเริ่มลากันสําหรับประเทศที่นับถือพุทธศาสนาจะมีภัยเหมือนกันแต่ไม่ร้ายแรงนักอันนี้เป็นคำมออยากรพอะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า <c oughs> เป็นนั้นว่าท่านดาบุตรคนนี้ก็พยายามพยายามก่อนพยายกรอไว้ตรง แต่ก็บอกว่าสองพฤฤิคตสัราชสองพันโลกจะสลายแต่ว่าพระพุทธเจ้าของเราบอกว่าโลกยังไม่สลายพระพุทธศาส,สนาจะทรงอยู่ได้ตลอดห้าพันปีโดยเฉพาะอย่างยิ่งทรงวิญญาไว้ที่พระธาตุดองกิติข้างหนึ่งกับทรงวิกรไว้ที่อดอยมุกคลาข้างหนึ่ง ทรงตัดว่าที่ว่าเขตประเทศนี้ต่อไปจะเป็นประเทศที่มีความเจริญรุ่งเรืองมาก <c oughs> แต่สามารถทรงอุตสศาสนาไว้ได้ห้าพัน 5, ปีครบห้าพันปีนี่หมายถึงประเทศไทยเป็นอันว่าสงครามที่จะเกิดขึ้นที่ดาบุษบอกเข้ามาถึงว่าสงครามซีตะวันออกกับตะวันออกกลางขอโทษนะ ทีตะวันตกหมายถึงอเมริกาอังกฤษฝรั่งเศสและประเทศอื่นๆคัตวันออกกลางสงครามจริงๆยังคงไม่ถึงประเทศไทยตอน,นี้เรามาย้อนรอยถอยหลังกัก่อนว่าตามที่พระเจ้าสมัญญาตรัดว่าก่อนกึงพุทธกาลสิบห้าปีจะมีการรบราข้าวฟันซึ่งกัไรกันฝนเลยจะตกจากอากาศไฟจะลุกจากอากาศก็เป็นความจริง ในขนานั้นก็ปรากฏลูกปืนกลนจากอากาศบ้างลูกระเบิดจากอากาศบ้างลูกระเบิดเพลิงบ้างทิ้งจากอากาศประเทศไทยเราก็พลอยยับเยินไปไม่น้อยเหมือนกันเช่นเอาตู้รถไฟต้องไปขี่กันที่บางกอกน้อยทางทั้งที่ตู้มันหนักแต่แรงกขาแรงระเบิดดันตู้รถไฟเขไปขี่กันตึกบ้านเดินลงลำบากมากแต่ว่าสงครามคราวนั้นเป็นเหตุบันดาลอย่างหนึ่ง นั่นคือว่าสร้างความทุกข์ประดาท่านพุทธบริษัทคําว่าสงครามนี่อาตมาพวกพวดเองก็ยังรู้สึกหวาดเสียวอยู่เพราะว่าเคยอยู่ในระหว่างสงครามไม่ได้หมายความเป็นอาหารเข้าสงครามคือมีชีวิตอยู่ในระหว่างสงครามที่มีชีวิตอย่างที่ทรงอยู่ขนาดนั้นอยู่กรุงเทพ แสงไฟฟ้าก็ใช้อะไรไม่ได้ต้องใช้ตะเกียงตะเกียงน้ำมันก๊าซก็ไม่มีจะใช้น้ํำมันโซลา่าก็หาไม่ได้ต้องใช้น้ํำมันหมูห้วอน้ำมันเล่ามาทำํำตะเกียงของทุกอย่างของกินของใช้ต้องปันส่วนเพราะหาไม่ได้ของหายยากโรงงานต่างๆก็ถูกระเบิดเสีิมากของที่ส่งมาจากต่างประเทศก็ส่งมาไม่ได้จะได้ก็ของจากญี่ปุ่น เวลานั้นโรงงานของเราก็มีน้อยเวลานี้โรงงานมีมากแต่ก็ไม่แน่นักเพราะระเบิดจากกาศก็ดีจรวดก็ดีหรือว่าระเบิดจากภาพเค้ื้นดินก็ดีอาจจะเกิดโรงงานต่างๆในประเทศไทยได้ถ้าสงครามเขาเกิดขึ้นถาว่าท่นานจะถามว่าทําไมว่าสงครามเกิดขึ้นตะวออกกลางแล้วก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับประเทศไทย ทำไมไทยจริงต้องต้อวัดระแวงความจริงไม่ได้พูดให้ระแวงพูดให้ทราบตามความเป็นจริงื่อตามความรู้สึกนึกคิดถ้าเรื่องนี้ถ้าผิดก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าเป็นการคายคเน่มากกว่าอย่างอื่นคิดว่าถ้าสงครามเกิดขึ้นนระหว่างสงครามศาสนา ไม่จงอย่าลืมว่าศาสนาที่อยู่ระหว่างสงครามก็มีอยู่ในประเทศไทยทั้งสองศาสนาถ้าเคารพกันแต่เพียงภายนอกก็ดีแต่เมืเอินคนที่นับถือพุทธศาสนาศาสนานั้นๆนทั้งสองศาสนาเกิดทะเลาะวิวาทรบร,บราข้าฟันกันในเขตของเราเขตของเราก็ต้องยับเยินไปเหมือนกับสนามยาก,กับสุนัข สุน,นัขต้องสองฝ่ายกัดกันสนามยญ้าคนแหลกนี่ถ้าบังเอิญเคารบกันก็ไม่เป็นไรดีไม่ดีเขาจะชวนเรารบเราจะรบหรือไม่รบเขาก็จะรบหรือว่าเราไม่รบเขาก็ไม่รบแต่เขายึดเราจะยอมให้เขายึดไหมในส่วนต่างๆส่วนใดส่วนหนึ่งของประเทศไทย <c oughs> แรื่ความนึกคิดเวลานี้ไม่ใช่หมอดูนะไม่ใช่พยากรตามหลักว,วิทยาศาสตร์ตาหลักอะไรทั้งหมดเป็นในการคาดกันณ์เว่าเหตุการณ์จะต้องเกิดขึ้นส่วนหนึ่งทางใต้ของประเทศไทยจะเกิดการกุลียุคกหมายความว่าความเดือดร้อนจะเกิดขึ้น <c oughs> อาการต่างๆที่ปรากฏในปัจจุบันจะปูขึ้นไปรับการสนับสนุนาการเงินก,นก,นกนารกำลังอาวุธจากที่อื่น จากนั้นแราทหารทหวรของเราก็ต้องเคลื่อนกำลังค่อยไปรักษาเขตที้เขตต่อเขตเขตยันเขตเขตที่อก่อขึ้นไปเขตในเขตในประเทศไทยแล้วเขตต่อไปข้างหน้าก็ไปเขตที่เขาพวกเดียวกันอะไรมันจะเกิดขึ้นบ้างลองวาดภาพกันดู ถ้ามันเกิดจริงๆตามเขาว่านะอันนี้ไม่ไม,ไม่ไม่จะรับรองว่าเขาจะมันจะเกิดจริงแล้วไม่จริงถ้าเกิดจริงในประเทศไทยทุกจุดทุกภาคก็มีบุคคลที่ศือศาสนาตรงกันข้ามและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลานี้ปรากฏศาสนาที่มีคติตรงกันข้ามกับพุทธศาสนาก็มีกำลังสูงขึ้น ที่เขาโต้กันกันที่เชียงใหม่อภิปรายกันเมื่อไม่หลังจากก่อนถ้าน่าจะพูดนี่ไม่ถึงเดือนเขาโต้ถึงหลักสูตรการศึกษาเพราะหลักสูตรพุทธศาสนาถูกรถกลงไปหลักสูตรศาสนาอื่นขึ้นมาแทนอย่างนี้ก็จะมีการน่าคิดว่าเขาวางแผนล่วงหน้าไว้ใครมากหรือว่าวาักในการวางแผนลุวนหน้าไว้ก่อนโดยเฉพาะระยะใกลก็ได้ <c oughs> ก็ไปน็นว่าในเมื่อสงครามใหญ่เกิดขึ้นทางด้านตอนออกทางตะวันตอนตอนอกกลางนี่เสร็จสงครามมันก็อาจจะเข้ามาถึงประเทศไทยต่อไปก็เป็นการเดาอีกเราเดานะไม่จะพูดทำตรงอย่าว่าดูผิดจะไม่ได้เดาเดามันผิดได้ขอเดาว,ว่าถ้าสงครามเกิดขึ้นอย่างนั้นจริงๆ แต่ความจริงเวลานี้ยังไม่มีใครย้ายเกิดเวลาที่พูดนี่นะวันที่หกวันที่แปดตุลาคมสองพันห้าร้อยสามิบสามแต่กว่าหนังสือนี่จะออกไปก็ถึงเดือนมีนาคมถ้าสบข่ามเกิดก็เกิดแล้วไม่เกิดก็ไม่เกิดในระหว่างนี้ต่างคนต่างมองต่างคนต่างพูดแสดงเรื่องการเมืองเอาเหตุผลต่างๆมาหักล้างกันก็ไม่แน่นะักว่ามันจะเกิด ก็อยากจะบนบานสายกล่าวว่ามันไม่เกิดน่าจะเป็นการดีแต่ว,ว่าพระดำรัสขององค์สมเด็จพระจินนรสีไม่เคยผิดแต่ว,ว่าท่านไม่ได้บอกคอสอเป็นนว่าประเทศไทยก็จะถูกหางท้ายฝนเราอองฝนจากสงครามก็เป็นนว่าเราถูเราอองฝนดินแดนเราก็จะไม่เสีย แต่ว่าชีวิตคนอาจจะเสียไปบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่น่าห่วงก็คือของกินของใช้ราคามันจะแพงมาก <c oughs> ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเราต้องใช้น้ำมันโรงงานต่างๆต้องใช้น้ำมันในเมื่อสงครามเกิดขึ้นในเขตของบ่อน้ำมันเราจะมีโอกาสซื้อน้ำมันได้หรือเปล่าก็ยังไม่แน่ อันดาวุฒธิธบอกว่าอำนาจของฝ่ายน้ำมันมีอำน,นาจมากสามารถเอาอาวุธใส่ในท้องปลาไปยิงระเบิดที่ไหนก็ได้นั่นหมายถึงเรือดำน้ำนี่ถ้าเราส่งเรือไปซื้อของในเขตใดเขตหนึ่งจะเป็นเขตของศัตรูของเขาเรือดำน้ำของเขาอาจจะยิงเรือพาย์ของเราก็ได้สิ่งที่หลายเ่านี้คนอีก ควบระหว่างสงครามจะมีความรู้สึกว่าหนาวหนาวร้อนร้อนแต่ว่าขอยืนยันว่าบรรดาแต่พุทธบริษัทสิ่งที่เราไม่ต้องกลัวนั่นก็อย่างหนึง่งเพราะว่าเขาประกาศบอกว่าการสงครามครั้งนี้เขาจะใช้อาวุธเคมีบ้างจะใช้นิวเคลียร์บ้างจะใช้นิวตรอนบ้างอาวุธทั้งหลายเหล่านี้น่ากลัวจริงๆแต่สําหรับความรู้สึกของพวกพูด ไม่มีความรู้สึกกลัวเลยเพราะว่าพระพุทธเจ้ามีความศักดิ์สิทธิ์ของของท่านทุกชิ้นที่ผิดออกมาถ้าบอกว่าการลังสีต่างๆได้ทั้งหมดลังสีต่างๆจะไม่สามารถกระทบกายแล้วทรัพย์สินของบุคคลใดคนหนึ่งที่มีของท่านไว้ที่จะทําให้นะเกินไปรนว่าท่านยืนยันมาตั้งแต่พศ2521 ถ้าท่านทําทุกครั้งท่านก็ยืนยันทุกครั้งว่าเกี่ยวกับรังสีต่างๆไม่ต้องกลัวเลยรังสีจะเข้าไม่เข้ามาใกล้เขาบุคคลที่มีของที่ท่านที่ท่านทําให้ของนั้นอยู่ที่ไหนก็หากับเราเองก็แล้วกัน <c oughs> ของนั้นจะขอบอกว่าเป็นในในเอาตรงๆเลยก็ได้คือพุทธานุสตินั่นคือนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ แล้วก็ภาวนาไว้ว่าพุโทโธเวลาหายใจเข้านึกว่าพุทธะหายใ,ใจออกนึกว่าโธก่อนจะออกจากบ้านตื่นขึ้นมาใหม่บูชาพระก่อนภาวนาว่าพุโทโธก่อนถ้านิฐานขอความปลอดภัยก่อนจะไปก็เสกน้ำลายเรื่องกำลังก็พุโทโธแล้วสามครั้งแล้วก็เดินออกจากบ้านไปถ้าอยู่บ้านก็ได้ภายตายจะไม่มีกระท่าน หรือว่าถ้าทำอย่างนี้ยังไม่เกิดความมั่นใจก็ของที่องค์สมเด็จพระจอมใตรทรงทําไว้ติดติดไว้กับร่างกายแต่ต้องอาราธนาทุกวันว่านโมตตสะสามครั้งแล้วก็ว่าวุทโธเหมือนกันแล้วก็ให้ถ่านให้ปลอดภัยอย่างนี้จะปลอดภัยอย่างสังสีต่างๆแม้แต่สกิดเขาระเบิดก็หรือว่ากรสุนปืนของข้าศึกก็จะไม่มีไม่มีอันตรายกับท่าน ถ้าทนานหลายมีพุทธานธุสติเป็นกำลังใจตอนนี้เราก็มาคุยกันต่อไปนี่เรื่องคุยกันนะถ้าบาังเอิญเวลานี้มีอิรักตั้งทายันอิรักปรากฏว่าประกาศว่ามีคนสิบแปดล้านแต่ว่าอิรักอิหร่านนี่รบก,กันมาประมาณแปดปี พอเมริกาส่งกําลังเข้ามาในอ่าวปอเซียอิรักอิรานดีกันชิดพื้นที่ที่เขาอิร่านที่รักกิดได้กี่พันดารางไม่ก็ตามคืนให้หมดล่อยเช่นเลยให้หมดเวลานี้ศัตรูระหว่างศัตรูอิรักอิรานเป็นมิตรกันอิรานกับก็เข้ากับอิรักไม่เห็นด้วยกับที่อเมริกาจะเอาวัฒนธรรมของเธอมาใช้ในตะวันออกกลาง เขาถือว่าผิดกฎเขาว่าศาสนานี่เป็นอันว่าอิรักก็มีเพื่อน,นอีกหนึ่งประเทศยิ่งคืออิหร่านอิหร่านนี่ก็ไม่เฉลี่เหมือนกันหนักเหมือนกัน <c oughs> แล้วต่อมาอย่าลืมว่าสายเลือดที่เลื่อร่วมกันมาเขาอาจจะไม่ทิ้งกันนั่นคือศาสนาคนที่นับถือเพื่อศาสนาร่วมกัน อาจจะร่วมมือกันภายหลังอย่างนี้สงครามใหญ่จะเกิดขึ้นซึ่งตรงกับคำายากรย์ของพระท่านหลังวันในปีที่โยนแตกอเมริการหน,นีกลับบ้านปีนั้นก็ถามพระท่านว่าหลังจากนี้จะมีอะไรบ้างสงครามใหญ่จะเกิดขึ้นไหมท่านบอกว่าคำว่าสงครามโลกยังไม่เกิด คําว่าสงครามโลกหมายถึงว่าทั้งโลกแบ่งกันเป็นสองพวกร่วมกันทั้งหมดแล้วก็ตีตนระหว่างแล้วาฝ่ายากับฝ่ายก Lol, ็กตีกันรบกันอย่างนี้เรียกว่าสงครามโลกแต่สงครามข้างหลังที่จะเกิดทางด้านตะวัน,นออกกลางท่านบอกต,งตรงว่าจะเกิดที่ด้านตะวัน,นออกกลางเขายังไม่เรียกว่าสงครามโลกเขาเรียกว่าสงครามใหญ่สงครามใหญ่คราวนี้จะมีความร้ายแรงไม่น้อย ้แรงกว่าสงครามโลกครั้งที่สองอแต่ว่าท่านก็ไม่ได้บอกอย่างดาวมุดว่าถึงแม้ว่าอเมริกาก็จะอาจจะถูกนิวเคลียร์ถ้าไม่ได้บอกไว้ค <c oughs> ือไม่ได้ถามกลงความ,มาความเมืคพยากรณ์ของท่านที่พยากรณ์ว่าจะเกิดทิ่ตะวันออกกลางก็ตรงแล้วเวลานี้ตะวันออกกลางกําลังจะมีสงคราม อย่างน้อยที่สุดก็เป็นสงครามเศรษฐกิจเริ่มบีบรัดก,กันขึ้นมาการถูกบีบเป็นบรรดาท่านผู้ฟังและท่านผู้อ่านสมัยเยอรมันก็ดีญี่ปุ่นก็ดีอิตาลีก็ดีที่ต้องประกาศเป็นสงครามโลกครั้งที่สองก็เพราะการถูกบีบขั้นจากโลกตะวันตกเนื <c oughs> ้อหลายหายประเทศที่เรียกว่าสันติบาตชาติในเวลานั้น ทั้งสามประเทศลาออกจากสันนิบาตชาติสันนิบาตชาติกระต่างคนต่างบีบคั้นต่างๆหาทางแกลง้งถ้าไม่รบก็อดตายมีความจําเป็นต้องรบหมายถึงว่ายอมเสีย่ยงยอมเสี่ยงการเสียอิสรภาพการเสียประเทศจะต้องเป็นเมืองขึ้นเขาก็ความตายทนี้การรบความตายเมื่อเกิดจะเกิดเฉพาะบุคคลบางกลุ่มที่เป็นทหาร แล้าบุคคลที่อยู่ใกล้จุดยุทธศาสตร์ที่ถูกระเบิดคนนอกนั้นจะไม่ตายถ้าไม่รบความอดเกิดขึ้นม่จะตายทั้งประเทศเขาต้องตัดสินใจรบเรื่องสมัยสงครามโลกครั้งที่สองมีชั้นใดเวลานี้อิรักอิหร่านที่กาลังจับมือกันโดยเฉพาะอย่างยิงย่งศาสนามุสลิมเขาเป็นศาสนาที่มีความรักกันมาก บางสถานที่อย่างตอนใต้ของประเทศไทยเพราะฉะนั้นฟังข่าวจากทางโทรทัศน์ <c oughs> แต่จากท่านมันเอกนรงคิติการจรท่านบอกว่าใครละ่ะอันเอกคาตาดาฟีมั้งการชื่อผิดก็ถ้าพูดชื่อผิดขอภัยด้วยท่านเคยไปเจรจาก,กันบอกว่าอย่าไปยุ่งกับประเทศไทยเลยแต่เขาบอกว่า รัฐบาลไม่ได้ยุ่ง้วยแต่ที่ยุ่งนั้นเป็นเรื่องของศาสนาที่จะให้มีการแบ่งแยกประเทศไทยออกเขาเเขาเป็นของบุษยมส่วนหนึ่งของไทยส่วนหนึ่งเขาหวังสี่จังหวัดแต่ในความจริงถ้าเขายึดสี่จังหวัดได้ขเขาจะก็จะเอาอีกแปดจังหวัดถ้าแปดจังหวัดได้เขาเอาอีกสี่หกจังหวัดพื้นสุดเขาก็จะต้องการยึดทั้งหมดทั้งประเทศไทยความพอของคนไม่มีชั้นใดพันดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ถ้าสงครามเกิดขึ้นถ้าเราต็จจำเป็นต้องเสียดินแดนเรื่องเสียเฉพาะนั้นไม่มีแน่นอนมันต้องเสียกันเลยไปยเวลานี้เราก็ไม่มีที่จะเสียแล้วแต่ที่พูดนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าสงครามมันจะเกิดจริงสมมติว่าถ้ามันจะเกิดตอนนี้เรื่องของศาสนาก็จะเกิดขึ้นที่พูดนี้มันจะยุให้คนสองศาสนาทะเลาะกันนะ เป็น,นเพียงว่าท่านนรงท่านบอกว่าท่านไปพูดกับนายกประธานาธิบดีของเขาประธานาธิบดีของเขาก็บอกว่าทางรัฐบาลเขาไม่ได้ยุ่งเ,เป็นเรื่องของศาสนา,าเรื่องศาสนาจะเอาเงินจะมาจากไหนก็ทราบไปได้เหมือนกันเกี่ยวความหันมาคุยกันในประเทศไทยถ้าสงครามเกิดขึ้นจริงเราจะเป็นยังไงบ้างในการแรก เรายังไม่พูดทั้งศาสนาก่อนเอาสงครามในด้านที่ตัวเนออกกลางมาพูดก่อนถ้าไม่เกิดขึ้นจริงๆเราจะหนักเรื่องน้ำมันนิดหน่อยแต่ว่าน้ำมันในประเทศไทยถ้าเร่งรัดจริงๆจะเหลือใช้เพราะอะไรเพราะว่าน้ำมันในประเทศไทยนี่มีมากการเจาะปัรดาท่านผู้อ่านและท่านผูฟัง อะไที่พูดนี่ก็ขอเดาคิดว่าท่านที่เจาะเขาคงเจาะยังไม่ถึงเพาดานจริงๆของน้ำมันรวมงความว่าถังน้ำมันถันงใหญ่จริงๆนะเราจะพูดกันตามความจริงเป็นจริงแล้วประเทศจีนเขาก็มีน้ำมันเขาอยู่สูงกว่าเราประเทศพม่าก,ก็มีน้ำมันอินโดนีเซียก็มีน้ำมันมาเลเซียก็มีน้ำมันแล้วก็ไทยละ่ะ อยู่กลางทําไมจะไม่มีน้ํามันหรือเวลานี้การจอดน้ํามันการหยด,ดน้ํามันเขาบอกว่าได้น้อยแต่ตามความรู้สึกของผู้พูดและตามข่าวหนังสือพิมพ์ก็บอกว่าวความจริงปริมาณน้ํามันที่ได้เนี่ยมันมากกว่าข่าวที่เขาแจ้งมาข้อนี้ยาเท็จจริงประการใดมไม่ราบแสด้แต่หนังสือพิมพ,มพ,มพ์แต่เขาบอกเขาแจ้งบอกว่าได้น้อย ก็ยังมีหลายหลุมที่เจาะพบแล้วก็บอกว่าไม่พอกับเชิงพาณิชย์จึงไม่ยอมไม่ยอมโดดขึ้นมา <c oughs> นี่ก็เป็นเวลาเข,พขาพ่อค้าเป็นของธรรมดาถ้าได้กําไรน้อยเขาจะไม่เอาแล้วมาพกกูดอีกทีหนึ่งเวลานี้ทราบว่าคนไทยศึกษาวิชาการเจาะน้ำมันมาได้ดีแล้วมีความชำนานพอแล้วและก็กําลังกําลังจะเจาะ ก่อนหนังสือนี้ออกคงเจอะแล้วมังเจอะน้องก๊าซที่สงขลาใกล้ๆกับบ่อเดิมจะนำก๊าซปรรมกันเข้าท่อดเดียวกันขึ้นมาใช้จะได้เป็มีปริมาณสงูงนี่ถ้าบาังเอิญรัฐบาลท่านว่ือนายทุนท่านใดท่านหนึ่งในผื้นที่ที่ไม่มีสัญญาประมูลกับบริษัทต่างๆแต่น้ำมันมันมีมากปริมาณของประเทศไทยนี่ ถ้าจะลองเจาะอย่างต่างประเทศเขาเอาที่ใดที่หนึ่งก็ได้สักที่หนึ่งอันนี้ผู้นี่เป็นการสมมตินนะจะเชื่อทำไมไม่ไม่สมควรเชื่อเพราะเป็นความความรู้สึกมีว่าการเจาะที่แล้วมาเขาเจาะกันยังไม่ถึงฝาผนังเพื่อเพดานของถังน้ำมันซึ่งมันเป็นถังใหญ่คลุมจักรวาล มันเป็นทะเลอีกชั้นหนึ่งทางหารคือเป็นทะเลน้ำมันจริงๆประเทศไทยตั้งอยู่เหนือทะเลน้ำมันจีนก็เช่นเดียวกันแม่แล้วก็พม,ม่าก็เหมือนกันอินโดนีเซียก็เหมือนกันมาเลเซียก็เหมือนกันอูไนก็เหมือนกันมันเป็นถังถังเดียวกัน <c oughs> ถ้ารเราเราจะเจออาะยางเกิดที่เขาบอกว่าังกฤษเจออาะที่ทะเลเหนือ จะลงไปลึกลงไปใต้ดินถึงหกกิโลเมตรก็ได้น้ำมันขึ้นมาอย่างเพียงพอแต่ประเทศไทยเราสำรวจแล้วว่าที่ใดที่หนึ่งมีน้ำมันพอจะเจาได้ก็ลองเจงาจะสักหกกิโลเมตรถ้าเจาะสักหกกิโลเมตรจะมีผลเป็นประการใดเรื่องนี้ก็ลองถามท่านผู้รู้ท่านหนึ่ง ท่านมีความจำนาญในด้านนี้มากก็เรียกว่าด็อกเตอร์สัพพัสตร์ท่านด็อกเตร์สัพพาสสัตจะบอกว่าถ้าเจาะลงไปเึงหกกิโลเมตรในในถังน้ามันที่มีพื้นแผ่นดินหนาไว้ความว่าเิดไว้ความวาหลังถังนั้นลึลงไปจอองเจาะลงไปแค่สามกิโลเมตรจะถึงปกถึงผิวถังน้ามันเป็นหลังคาน้ำมัน ถ้าถ้าเจาะถึงหกกิโลเมตรไอท่อที่เจาะลงไปนั่นจะจมไปในตัวน้ำมันบ่อน้ำมันจริงๆประมาณครึ่งกิโลเมตรถ้าเจาะในที่ตื้อในที่บางจุดที่อยู่ไม่ไกลกรุงเทพนักในที่นี้ถ้าเจาะถึงหกกิโลเมตรท่อจะจมไปในเขตขัน้้ำมันประมาณสองกิโลเมตรถามท่านตรตอรสัพพิศา,าถามว่าถ้าเราจะโดดใช้อย่างปัจจุบันเนี่ย จะถ้าทำอย่างนั้นจะใช้ได้สักกี่ปีท่านบอกว่าเอางี้ก็แล้วกันเอาสามสิบเท่าของปัจจุบันใช้ไปห้าพันปีน้ํามันยังไม่หมดปริมาณยังไม่ลดนีร่บรรดาท่านผู้อา่านและท่านผูน้ฟังถ้าบาังเอิญท่านดรสัพพรสาธรมยายกรตามความรู้ของท่านถ้าตรงตามนี้ประเทศไทยเราก็ไม่ไม่จนอย่างอื่นจะไม่มีก็ไม่เป็นไรไฟของเรามีน้ำมันของเราถูก อุตสาหกรรมของเราลงทุนถูกพน้ำมันถูกแล้วจะขายต่างประเทศได้ดีระยะนั้นประเทศไทยจะรวยอรบรรดาท่านพุทธบรษิททันหลายเล่าคุยกันมาวันนี้ก็ป่วยเจอเปลี่ยนวันเล่มที่สิบแปดนี่จะไม่ครบทําให้แล้วบ้างตามทุกคนถ้าแน่ไม่แน่ใจมันจะครบหรือไม่ครบก็รกมันก็มาทำเมื่อไหไปดูเวลาหรือเวลานาทีเ็เสร็จ ขอขอยือนมั่นดาญาโยมพุทธริษัทน์ทุกสาวกขององสมเด็จพระบรมาโลก,กเทศว่าจงอย่าหวั่นไหวต่อสองครามขอยืนยันว่าถึงแม้ว่าสงครามโลกจะเกิดจริงก็จริงแหละแต่ทว่าเราจะไม่ตายเพราะสงครามโลกเราจะไม่อดตายเพราะสงครามโลกแล้วก็เรานักเศรษฐนักเกเษตรศาสตร์ก็ดีนักเกษฐศาสตร์นี่จะมีโชคดีมาก คือจะรวยข้าวจะแพงพอจะเลี้ยงสัตว์ก็ดีราคาจะแพงของจะจะร่ำรวยทุกสิ่งทุกอย่างถ้าไม่มีความประมาทบรรดาุทพบริษัทประเทศไทยจะมีแต่ความดมสมบูรณ์เอาละเวลานี้เหลือเวลาอีกสิบวินาทีขอลาก่เพราะความสุขสวัสิิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลยังมีแ,แต่บรรดาตทพประสาทพาระนิชชนผู้อ่านและผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี